สอนพิเศษกับ THATA Basketball Clinic มาเสริมสร้างพัฒนาการร่างกายไปกับกีฬาบาสเกตบอลพร้อมกับเพื่อนๆ เปิดรับน้องๆอายุ 7-15 ปี สามารถเข้ามาทดสอบเรียนฟรีครั้งแรกไม่มีค่าใช้จ่าย เปิดทำการสอนทุกวันเสาร์2รอบ เวลา 10 โมงถึงเที่ยง และเวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 3 โดยเราเปิดทำการสอนที่ SCT College หรือวิทยาลัยพาณิชยการสัตหีบ ที่สำคัญน้องๆที่มาเรียน เรามีรูปสวยๆเท่ๆให้ด้วยนะ ลองมาฟังความรู้สึกจากผู้ปกครองและน้องๆที่มาเรียนกับเราที่ TTBC กันเลย
อ๋อคืออยากให้น้องออกกำลังกายนะคะเริ่มแรกคือเขาเหมือนกับว่าเขาอยู่บ้านเขาก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายได้เล่นเกมอย่างเดียวอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็คือแบบอยากหาอะไรเขาแล้วทีนี้เขาไปเล่นหลายอย่างแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากเรียนบาส ป๊าก็เลย search หาข้อมูลว่ามีที่ไหนสอนบาสอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ใช่เขาก็เลยเจอที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ตอนแรกเลยอะค่ะไปเรียนที่พัทยาแล้วทีนี้เนื่องจากว่าเด็กเป็นเด็กคนละวัยแล้วก็เขาไม่ได้สอนเป็นขั้นเป็นตอนนะคะทีนี้พอย้ายมาเรียนที่นี่เป็นเด็กที่เป็นวัยเดียวกันแล้วก็มีโค้ชที่อยู่ในวัยเดียวกันแล้วก็เข้าใจเด็กเขาก็เลย รู้สึกสนุกแล้วก็ชอบเรียนที่เนี่ยค่ะ
หากสนใจติดต่อได้ที่ TTBC สอนพิเศษบาสเกตบอลชลบุรี by THATA Sport หรือติดต่อทางไลน์ที่ @tata-bc หรือโทรสอบถามรายละเอียด 0864016164 เล่นบาสกันให้สนุกสร้างความสุขไปกับเราที่ THATA Basketball Clinic
อยากชวนเพื่อนคนอื่นมาเล่นบาสที่นี่ครับ มาเรียนกันเยอะๆ มาเรียนกันเยอะๆนะครับ